เตือน FC ลุงพลป้าแต๋นขึ้นบ้านใหม่ลุงพล 27 ตุลาคมนี้ณบ้านกกอก สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตชีวิตลุงพลนะคะ ซึ่งตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยโด่งดังไปทั่วประเทศกันแล้วนะคะ FC นี่มีนับล้านคนเลยทีเดียวนะคะ พรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่ 27 ตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นฤกษ์งามยามดีของป้าแตนลุงพลนะคะ ลุงพลป้าแตนเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะลุงพลเนี่ยจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ หลังจากที่ผ่านมรสุมชีวิตมายาวนานมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าโอ้เป็นครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ผมติดตามข่าวนี้มานะคะ ซึ่งเรื่องคดีเราก็จะไม่พูดถึงนะคะ ก็จะพูดถึงแค่เรื่องราวชีวิตของลุงพลนะคะ ถ้าเรื่องคดีใครจะคอมเมนต์มาว่าเรื่องคดีน้องชมพู่เป็นยังไง ให้ไปถามตำรวจนะคะ ในวันที่ 27 ตุลาคมนะคะ ใครไปนะคะ FC ที่ไปก็อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็ใส่แมสป้องกันตัวเองกันด้วยนะคะ เชื่อว่า FC เนี่ยต้องแห่กันไปเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้มีโควิด-19 แล้วก็โรคระบาดเยอะแยะตามมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะคะ ในวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะคะ เมื่อวานนะคะวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ FC นะคะแล้วก็คนในหมู่บ้านกกอกนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เทปูนในบ้านลุงพลนะคะ เราไปดูบรรยากาศในการเทปูนของบ้านลุงพลป้าแตนกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีคุณน้ำฟ้านะคะ แฟนของหมอปลานะคะ มาช่วยเทปูนในครั้งนี้นะคะ เป็นทีมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะนำรถนะคะ มารอเข็นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ปูนก็จะไหลลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ใครที่อยู่ในละแวกบ้านกกอกนะคะ ก็มาอัปเดตกันด้วยนะคะ ว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยหลายร้อยชีวิตเลยนะคะ ที่ไปทำรายการเกี่ยวกับชีวิตลุงพลนะคะ บางคนก็ไปปักหมุดอยู่ที่นั่นเลยนะคะ กางเต็นท์ด้วยนะคะแม่บุ๋มก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของลุงพลนะคะ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการโพสต์นะคะว่า 27 ตุลาคมนี้ บ้านสามหลังจะลุกเป็นไฟกับความอลังการ เพราะพี่อุ๊บครูชาไทยดารามากัน พร้อมคณะกองยาวแห่พระพรหมนะคะ ก็เป็นความอลังการนะคะ ที่จะมีการจัดงานขึ้นที่บ้านของลุงพลนะคะ ใครไปก็อย่าลืมอัปเดตมาด้วยนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคลึกครื้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หวังว่าร้านค้านะคะพ่อค้าแม่ค้าน่าจะขายของดีพอสมควรนะคะ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะไปให้กำลังใจกับลุงพลกันเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ